ตรงเดียวเรียบร้อยครับผมหลับหลับลึกนี่ก็หลับลึกเหมือนกันหลบไปเอาไปอีกหนึ่งทีหลับลึกหลับลึกทั้งทีมหลับลึกหลับลึกเลยหลับเลยหลับลึกเลย26กคิวโอเคครับทุกคนนาี้ก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมกับชอนที่เพิ่งบัฟมาใหม่ครับดิ้งดึงไปคนเดียวเลยครับผมตรงกลางนะฮะอย่าดิมใช้กันนะครับทุกคนเข้าเล่นกลางกันยั้งไว เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ทุกคนดูนะครับว่าการรีเซ็ตสกิลของทอนเนี่ยมันโกงขนาดไหนนะครับเกมนี้เรามีตีมี่มาเป็นซัพพอร์ตด้วยนะครับเวลาฟาร์มเมื่อก่อนจะใช้แค่นัดเดียวนะเดี๋ยวนี้คือใช้2นัดได้เลยนะคบอกจะ3นัดจะใช้เยอะไปนะครับใช้2นัดนก็กำลังพอดีแต่เดี๋ยวผมจะมาสอนให้ทุกคนดูนะครับว่าจะทำอย่างไรให้มันรีเซ็ตสกิลหนึ่งนะครับนี่นะผมดูนะ เรายิงให้ครบเลยนะครับ3นัดไปเลยนะเราพอเรายิงครบ5นัดปุ๊บไอสกิลหนึ่งมันจะวงไปสีฟ้าเห็นไหมพอไปวงสีฟ้าปุ๊บเรากดดมันจะกลับมายิงได้อีก5นัดเหมือนเดิมนะครับผมโคตรเก่งเดียวเดี๋ยวเท่ากับว่าเราสามารถยิง10นัดได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะพูดง่ายๆแต่เรื่องมันหนึ่งอะยิง10นัดแต่จะได้ยิงถึงขนาดนั้นหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะนี่รยมีเซตเหมือนเดิมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นการบัฟแต่ที่รู้ๆแม่งเก่งจัดโอ้โหโอ้โหสตาร์ทอย่างงี้ ลาก่สิครับแรดนี่ยกเข่าเลยนะฮะไม้ได้ขยับครับผมออกเป็นรองเท้ารถคูดาวนะครับผมสำหรับทอนนะเล่นเหมือนเมื่อก่อนเลยครับแต่แค่จะเปลี่ยนเ็นไอเทมนะกระโดดไปยิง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 กระโดดมีท์สกิลหนึ่งลนเลวจ้า สองศูนย์แล้วครับผมไปเล่นในโหมดจัดอันดับนี่บอกเลยว่าโดนแบดรัวๆนะครับผมก็เลยต้องมาเล่นในโหมดจับคู่แทนย <c oughs> ิงไปครับห้านัดนะเหมือนที่ผมบอกนะผมห้านัดปุ๊บรอสกิลหนึ่งวงก่อนนะครับต้องรอวงก่อนนะถ้ารีบกดเกินมันไม่มีรีเซ็ตให้นะครับผมนะ <c oughs> ฮะก็จะกลายเป็นยิงสีม่วงสามสามสเต็กแบบสิบนัดยิงเข้าไปยงิปยงเข้าไปอัรติลาช็อตเข้าไปเวลาฆ่าได้สกิลสองก็รีเซ็ตไยนะครับทุกคนอันนี้เป็นความเกลียดของมันอันนี้เราก็รีเซตได้เหมือนเดิมนะ ามีาเนิตอยู่ลุยครับผมอ้าวรีเซ็ตสก,กิลเข้าไปรีเซ็ตอีกแล้วอ้าวกระโดดหลบไปนหนึ่งทีถ้าฆ่าได้ก็จะรีเซ็ตอีกไม่ได้รีเซ็ตว่ะมันลดคูดาวนะครับลดคูดาวแปดทีนะแต่ก็แทบจะรีเซ็ตได้ถ้าเรามีบูบับอ่ะจ้าโอเค เข้าไปยิงเข้าไปหนึ่งทีแตกไปครับผมรีเซ็ตสกิลเข้าไปยิงต่อชาร์จไปครับผมต่อทนี้ต้องน่าจะได้รอดแต่น่าจะเอาไบรท์ไปด้วยอาเอาไปทีด้วยเจ็ดทีวแล้วครับทั้งทีมคิวอ,อยู่คนเดียวถือว่าสวยออกโมกคเค็นสเปียร์ชิ้นแรกเลยนะครับผมดับทอนแัดใหม่นะไม่ต้องออกทีนะครับพอกระสุนมองไม่ติดทีแล้วกรเล็มไม่ค่อยคุมเท่าไหร่นะเน้นรถคู่ดาวนะครับผม แตจริงก็แค่สเสียเปล่ก็ไม่ได้ลดคูดาวเวลาจะฆ่าเลดเกมให้ใช้มงมงเหลืองแทนนะครับได้ไปดีเจ็บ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 แต่ถ้าระยะยาวในการฟาร์มก็ใช้มงสองเม็ดก็ได้นะครับเวลาจะฆ่าก็าใส่มงเหลืองเพิ่มอีกเม็ดนึงมาวะต้องออกฮะอ้าวมีคนรอลื่นเห็นนะจ๊ะ ตาวิเศษมองเห็นนะจ๊ะตายเลยอยากจะโชว์มากๆนะครับใครที่ยังบินซาร์ตาไม่ช่ำสามารถดูคลิปสอนซาร์ตาของกิจไงได้นะครับผม <c oughs> จะช่วยให้ทุกคนบินช่ำึ้นนะเพราะผมสอนไดีมากยิ <c oughs> งเข้าไปยิงเข้าไปแต่กระสุนไม่มีอ้าวแต่มีซีซีก็ <c oughs> เหลือเฟืออ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับแพ <c oughs> ทนี้เรื่องการลดคูดาวน์สามารถ,ถเพิ่มดาเมจให้กับทอนได้แล้วนะครับเรียกว่าเรียกว่ายิงก่อนตอนเนี้ยยิงเส้นคูดาวน์ มันมาแล้วไอ้นี้ช็อตนี้เราต้องตายยังไงก็ไม่รอดลึกเกินมันเกิดมาสองรอบแล้วเนี่ยใช่คร <Hey! S 1> ับข้างล่างถ้าทันก็หยิบไม่ทันก็ไม่เป็นไรสี่สตยิงยิงคาเข้าไปโฟลีเวอร์มันแรงมากนะจ๊ะยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเอียดเ,เ,เลยครับสี่นัดทอสกิลสองรีเซตคูดาวสกิลหนึ่งก็มาสามสแต็กเลย ความเกียน์นี่มันอะไรกันโอยข้อเสียของการเล่นทอนสายโจริบเบอร์คือไม่มีตัดเตนครับแต่ข้อดีคือแรงจับแรงมากช็อตนี้ใครเดินมาบอกเลยว่าเซอร์ไพร์เซอร์ไพร์ ชีวิตช่างเศร้ามากนะครับสำหรับ,บคนที่โดนดักแบบเนะี้ยเอาเอาอีกอย่งงางเงี้ยมาทำไมอ่ะสต,ตันครับผมโปง่งโปง่งโปง่โปงบินขึ้นไหมตกลงมาโดนนะตกลงมาทายาหมอกเลยนะดยเดี๋ยวไปเฮ้ยยาแรดโอ้โหดาวรีเซ็ตเป็นรัวครับผมโ,โอ้หยิงคิวจัดเลยออกดาบหยิเลือดไปสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยเดี๋ยวนายรีดดดไมนะ่แน,น่ย ทำมนแดงครับยิงไปสักพักแล้วเราก็กระโดดไปรีเซตสกิลหนึ่งบินไม่ทันตายนะาตารตมันไวไ,ไวาโอเคไว่ไม่ตายด้วยเป็นไงละ่ะอ้าวว้าววว โอ้โหไม่ตายถ้าตายนี่ยล <God> ีตายด้วยนะชิ่งเลยเมื่อกี้ตายคู่เลยไม่โดนเส้นกลางนะไม่โดนเส้นกลางตายละเอาใกล้ๆก่อนนะครับจุดยูหนึ่งใกล้ๆเต็มกระโดดรีเซตูดาวเห็นนะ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 รีเซตคูดาวอีกแบบนี้ต้องไปกินไบรท์โอ่งโอ่ง โอ่งโอ่งโองตายครับผมผม่วงม่วงเหลืองต้โหตองตายละขอนัดนึงดิเอ้ยไม่ถึงหวะม่วงม่วงเหลืองโอ้โอ้โอ้ กระโดดไปโงโ่งโ่งกระโดดอีกอยา่าอย่าทำตีมี่โอ้โหใครจะรับตีมี่บอกวะเนี่ยมันแรงมากนะอันตีอ่ะอ้าวเจ็ดร้อยเด็ดโมงเลยดเอะไตเลยนัดเดียวรีเซ็ตสกิลเรื่อยๆยิงได้รัวๆยิงไม่อัน้นกระสุนมีไม่จำกัด จะออกเป็นโวลสโเทอร์ต่อแล้วกันนะครับจริงัตาที่ที่ข้ออะไรพวกนี้ไม่มีความสำคัญสำหรับอนเท่าไหร่เพราะมันไม่คิอยู่แล้วกระโดดไปไอ้ที่ตายเราก็ตายเหมือนกันกดดูดใหญ่ไม่ทันแต่ช็อตน,นี้น่าจะคืนเหมือนกันโอ่งเดียวเรียบร้อยมูลาดีเลยอะโอ้หกลับไปแล้ว ดาเมจตอนนี้เราพันสองนะครับเพิ่หนึ่งร้อยเปลี่ยนเป็นความเสียหายด้วยนะแรงมากโอ้งเดียวเรียบร้อยครับผมหลับหลับลึกนี่ก็หลับลึกเหมือนกันหลบไปเอาไปอีกหนึ่งทีหลับลึกหลับลึกทั้งยีมหลับลึกหลับลึกเลยหลับเลยหลับลึกเลยยี่สิบหกคิวนี่แหละไฮไลท์คลิปหลับลึกหลับลึกแรงจริงแถมกระโดดยิงได้รัว หมวกครับไปห้านัดเสร็จปุ๊บดีเทสยิงอีห้านัดหมวกจะไปครับนัดเดียวลวงแน่ไปโป้งเรียบร้อยโป้งโป้งไปยัง พออมันก็สองนัดตายเนี่ยตอนแรกก็เลยแบบวางใจไปเลยว่าพอแล้วไอเนี่ยสองนัดพอแล้วมั้งโอนี่ไงปิ้วไม่ล่าปิ้วเลยปิ้วเลยโดดไปยิงเลยยี่สิบแปดคิวครับสามสิบบวกคนเดียแล้วกันนะยี่สิบบวกน่าจะน้อยไปว่ะลีเดอร์สกิลโอ้ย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 คาบบ่ปะเนี่ยโอ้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 ยคาบบ่จริงคาบบ่จริงตัวสุดท้าย ตามที่บวกพอดีอุย้ยไม่ไหวหวะ่ะไปมาเดี๋ยวเจอเจออะไรอีกอะมีอะไรให้เจอละโป่งโป่งโป่งสามนัดพอบบหลบหลบหลบ,ลบแบบดิจิตอลเอาเข้าไปรีเซ็ตสกิลรีเซ็ตสกิลมันเกิดมันเกิดทาตาเกิดไปครับผมวิ่งทำไมหนีทำไมอย่าบินอย่าบินบินไม่ขึ้นสามสิบคิวรีเซ็ตสกิลรัวๆนี่แหละครับทำไมถึงโดนแบนทอนในแพทนี้กันค่อนข้างเยอะจริงแพทก่อนก็แบนกันยับแล้วนะ แปดนี่มาแม่งยิ่งแบนเข้าไปอีกอ่ะแม่งตัวแม่งอย่างกับบัตเตอร์ไฟยิงไกนะครับห้าสิบสี่สามเปอร์เซ็นต์นะครับสุดจริงๆสุดจริงสุดจังสามสิบสองตายสามแอสซิสต์แปดครับผมห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับดามเมจนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสําหรับความโกงของทอนในแพทนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าลงคลิปนี้ไปจากที่โดนแบนกันอยู่แล้วบอกเลยว่าออโต้แบนแบบร้อนะครับผมแทบจะไม่ได้เล่นกันแล้วมั้งเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ